สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอยู่กับทรายนะคะ นักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะคะ วันนี้นะคะทรายอยู่ที่นะคะทุ่งใหญ่นะคะ จะพาทุกคนไปทัวร์งานเกษตรแฟร์นะคะ ที่อยู่ข้างหลังนะคะ ว่าในงานนะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไงมีนิทรรศการของนักศึกษาอะไรบ้างนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะงั้นเราไปดูในงานกันดีกว่าค่ะมาเลยค่ะ
สำหรับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชนั้นถือว่าเป็นที่รู้จักกันดีนะครับของพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชเรานะครับเพราะว่านครศรีธรรมราชนะครับรายได้หลักกว่า 40% มาจากด้านการเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นที่นี่ก็ถือว่าเป็นแหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับพี่น้องเกษตรกรขอเปิดงานทุ่งใหญ่เกษตรแฟร์ประจำปี 2566 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนขายของของนักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ตามเลยค่ะ ค่ะทุกคนคะแล้ววันนี้นะคะ เราได้พิธีกร2คนนะคะเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนนะคะ
สวัสดีครับผมชัยพงษ์ธนันชัยเกษตรอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุดนัยสลีครับ เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรพืชศาสตร์คณะเกษตรศาสตร์มทรศรีวิชัยทุ่งใหญ่ครับ
ค่ะตรงนี้นะคะเป็นส่วนของอะไรคะตรงนี้
ครับสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับเราจัดเป็นกิจกรรมประกวดผลผลิตทางการเกษตรนะครับโดยประกอบด้วย4ชนิดพืชนะครับที่เราได้ประกวดกันนอกเหนือจากกล้วยน้ำว้าซึ่งอยู่ด้านหลังแล้วเนี่ยก็จะมีปาล์มน้ำมันนะครับซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของอำเภอทุ่งใหญ่นะครับแล้วก็มี มะพร้าวน้ำหอมนะครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือกระท่อมนะครับประกวดเป็นการประกวดใบสดกระท่อมก้านแดงครับผม
รู้สึกว่าจะเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะที่ได้มีการประกวดใบกระท่อมกัน
ใช่ครับคิดว่าครั้งนี้เป็นการประกวดใบกระท่อมเป็นครั้งแรกของประเทศไทยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า จากที่สืบทราบข้อมูลมาเนี่ยก็ยังไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนที่จัดให้มีการประกวดใบกระท่อมครับ
ก็อยากรู้แล้วว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนี่คือมันจะมีข้อแตกต่างมีข้อดูยังไงนะคะเดี๋ยวรบกวนพาไปดูหน่อยนะคะ
ครับผม อย่างแรกเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่เป็นกล้วยน้ำว้าอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะพออธิบายพอสังเขปให้ทราบคร่าวๆนะครับ ว่ากล้วยเนี่ย ประเภทที่เราประกวดก็คือเป็นกล้วยน้ำว้านะครับจำนวนหวีเนี่ย ก็จะมาดูว่าจำนวนหวีต่อ1เครือเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็จะใช้วิธีการนับนะครับ แล้วก็ดูจำนวนลูกต่อหวีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือดูความสมบูรณ์นะครับมีลักษณะการเข้าทำลายของโรคแมลงไหมนะครับ มีลักษณะตรงตามสายพันธุ์กล้วยน้ำว้าไหมไม่ผิดเพี้ยนไปจากสายพันธุ์กล้วยน้ำว้านะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือกรรมการก็จะมาผ่าดูนะครับ ซึ่งคณะกรรมการจะมาผ่าดู ด้านในอีกครั้งหนึ่งว่ามีเม็ดหรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะว่าเราดูจากข้างนอกด้วยตาเปล่าเนี่ยอาจจะ ให้คะแนนได้ไม่ครบทุกด้านนะครับ จะต้องมีการผ่าด้วยนะครับ ซึ่งการตัดสินเนี่ยก็จะเป็นภาคบ่าย
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของปาล์มนะคะ ก็มันมีวิธีการดูยังไงคะอาจารย์
ครับก็จะดูเรื่องของตัวขนาดก่อนนะครับ ดูขนาดเสร็จแล้วก็มาดูตัวของเนื้อนะครับ ดูตัวเนื้อของมันนะครับ แล้วก็ดูตัวกะลานะครับว่า เนื้อหนาไหมนะครับ มีกะลาหนาหรือกะลาบางนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะไปมีผลต่อคะแนนนะครับ ที่ทางคณะกรรมการก็จะเป็นผู้พิจารณาให้นะครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนของใบกระท่อมนะคะ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่เพิ่งปลดล็อกมา แล้วก็มีการประกวดเป็นปีนี้ปีแรกเลยนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันจะมีการดูยังไงนะคะ เพราะว่าเป็นพืชที่กินกันอยู่ประจำนะคะ
ครับสำหรับตัวกระท่อมนะครับ เราระบุชนิดสายพันธุ์เป็นตัวกระท่อมก้านแดงนะครับ เกษตรกรเนี่ย ที่ส่งเข้าประกวดเนี่ยก็จะส่งผลผลิต 1 กิโลกรัมต่อ1รายนะครับ แล้วคณะกรรมการเนี่ยหลักเกณฑ์ก็จะมาดูนะครับ ความสมบูรณ์ของใบไม่มีโรคแมลงเข้าทำลายนะครับ ไม่มีการแสดงอาการขาดธาตุอาหาร แล้วก็จะมานับนะครับ เดี๋ยวเราจะระดมนักศึกษาในช่วยกันนับนะครับ ว่าในแต่ละชุดเนี่ย1กิโลเนี่ยประกอบด้วยกี่ใบ แล้วเราจะหารออกมาเป็นค่าน้ำหนักเฉลี่ยต่อใบ ซึ่งมันจะบ่งบอกได้ว่าใบเนี่ยมีความหนา มีความใหญ่ขนาดไหนนะครับ ถ้าค่าเฉลี่ยต่อน้ำหนักดีก็แสดงว่าใบนี้มีความใหญ่มีความหนาเป็นต้นนะครับ ก็อันนี้เป็นหลักเกณฑ์เบื้องต้นนะครับ ซึ่งเราได้ยกร่างขึ้นมาเป็นครั้งแรกที่จัดให้มีการประกวดกระท่อมก้านแดงครับผม
แล้วเหมือนยกตัวอย่างนะคะ ของคนนี้จะอยู่ในเกณฑ์ไหนได้คะประมาณ
ครับสำหรับกระท่อมนะครับ อันนี้ก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีลุ้นที่จะได้รับรางวัลนะครับ เพราะว่าเป็นผลผลิตที่ ตรงตามสายพันธุ์ก็คือ มีก้านใบแล้วก็เส้นใบสีแดงนะครับ ตรงตามสายพันธุ์กระท่อมก้านแดงนะครับ แล้วก็ขนาดใบเนี่ยถ้าดูด้วยสายตาเนี่ยเรายังไม่ได้ เฉลี่ยออกมาเป็นน้ำหนักนะแต่ประเมินด้วยสายตาก็อยู่ในขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ก็คิดว่าเป็นผลผลิตที่มีคุณภาพของเกษตรกรนะครับ ก็อันนี้น่าจะลุ้นรางวัลได้ครับ
ค่ะและนี่นะคะก็คือโซนของการประกวดพืชเศรษฐกิจนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูโซนอื่นต่อนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนไปเดี๋ยวเราแอบเอากระท่อมกลับไปก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนแล้วก็นี่คือข้างหลังนะคะ เราไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะคะวัยรุ่นคือเข้าไปเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราไปถามเจ้าของบูธกันดีกว่าค่ะ มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ ครับผมอาจารย์สิริพงษ์วงศ์พรประทีปนะครับประธานหลักสูตรเทคโนโลยีเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำครับคณะเกษตรศาสตร์มทรศรีวิชัยครับผม
เป็นบูธอะไรกันคะเนี่ย
บูธประกวดปลากัดครับผมมีอยู่2ประเภทครับที่เราแบ่งไว้ก็คือพวกปลาบ่า แล้วก็พวกแฟนซีครับผม
แล้วแต่ละพวกนี่มันดูลักษณะยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วเราก็จะดูในภาพรวมก็คือว่าหนึ่งก็คือปลากัดก็ต้องเห็นอยู่ก่อนว่า มันมีการพองสู้เนาะคือการสู้กันนะครับอันนี้คือลักษณะที่ดีและ2ก็คือตามประเภทของเขาเช่นมีกลุ่มของพวกปลากัดหางพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอย่างเงี้ยมันก็ต้องหางยาว แล้วก็กางให้ได้เหมือนพระจันทร์ที่แบบครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ส่วนพวกปลากัด พวกเป็นเหมือนกลุ่มของพวกแคนดี้ก็จะสีเหมือนลูกกวาดในพวกนี้นี่คือการดูแบบง่ายๆ
แล้วส่วนมากที่มาส่งเข้าประกวดอะค่ะ เป็นเกษตรกรหรือว่าเป็นนักศึกษาคะ
ก็เท่าที่ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยก็มีพอๆกันนะครับ ตั้งแต่ นักศึกษาเองในหลักสูตรก็มีส่งด้วยเพราะว่าก็เป็นวิชาเรียนด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็แต่โดยมากที่จะเยอะๆก็คือจะเป็นเกษตรกรครับซึ่งทางช่องทราบไหมว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยมีฟาร์มปลากัดที่จดทะเบียนกรมประมงเนี่ยเป็นอันดับ3ของประเทศไทย
อันนี้ อุ้ยอันนี้ไม่รู้ค่ะทุกคน
อันนี้พอดีเพิ่งทำรีเสิร์ชก่อนที่จะจัดงานนี้แล้วก็เลยทราบว่า
<laughs> อันนี้ไม่รู้
เป็นที่นิยมของจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็จังหวัดใกล้เคียงมาก นะครับ
แสดงว่าปลาต้องสวยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรา
ใช่
ไปดูปลาแล้วก็ดูบรรยากาศของในงานดีกว่านะคะ
ครับ
ผักสวยมากเลยค่ะทุกคน อุ้ยมีอาจารย์อยู่ประจำบูธด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์อาจารย์กันดีกว่านะคะ มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บูธของหลักสูตรธุรกิจเกษตรนะคะ
เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์จ๋านะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจรีวรรณจันทร์คงค่ะ ประธานหลักสูตรธุรกิจเกษตรคณะเกษตรศาสตร์มทรศรีวิชัยค่ะ
ค่ะ วันนี้บูธของอาจารย์จัดสวยมากเลยค่ะ มีอะไรโชว์บ้างคะ
โอ้ในสำหรับในส่วนของบูธของหลักสูตรธุรกิจเกษตรนะคะในปีนี้นะคะในงานทุ่งใหญ่เกษตรแฟร์นะคะเราก็จัดภายใต้ธีมงานของเกษตรใกล้ตัวสู่ตลาดเป้าหมายนะคะด้วยการจัดการธุรกิจเกษตรอย่างยั่งยืนค่ะซึ่งการจัดบูธเนี่ยนะคะเราก็ได้เตรียมกันมาเป็นระยะเวลานานนะคะโดยที่มีทั้งคณาจารย์แล้วก็นักศึกษาในคณะเกษตรศาสตร์ด้วยนะคะในการช่วยกันเตรียมค่ะโดยการจัดบูธครั้งนี้ค่ะเราก็เน้นในเรื่องของการนำเอาตัวของต้นแบบผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรนะคะ ในส่วนของการประชาสัมพันธ์ของหลักสูตรนะคะแล้วก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่จะเข้าไปสู่เป็นสินค้าที่ในเชิงพาณิชย์ได้ค่ะ
เห็นของเยอะมากเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ โอ้ก็สุขผลงานนะคะของต้นแบบผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรเนี่ยค่ะก็มาจากการที่นักศึกษานะคะเรียนในรายวิชานะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการตลาดเกษตรนะคะการจัดการธุรกิจเกษตรนะคะตลอดจนถึงการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตรค่ะ
เรียนควบคุมกันทีเดียวเลยใช่ไหมคะอาจารย์ <laughs> แน่นมากเลยค่ะสาขานี้
ครอบคลุมมากเลยนะคะเด็กนักศึกษาเนี่ยมีความรู้ดีมากนอกจากหน้าตาดีแล้วความรู้ดีด้วยนะคะโอเค
ใช่ค่ะ หนูอยู่ในสาขานี้ด้วยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะนี่น้องทรายนี่ก็เป็นต้นแบบนักศึกษาที่จะเป็นว่าที่บัณฑิตนักปฏิบัตินะคะ
<laughs> อ่า ใช่
ในหลักสูตรของเราเนี่ยก็ให้ฝึกปฏิบัติจริงทำจริงลงมือจริงขายจริงรวยจริงและเจ๊งจริงอ๋อ
จริง <laughs> ไม่ใช่
ไม่นะคะรวยจริงนะคะก็วันนี้มีตัวแบบต้นแบบของผลิตภัณฑ์ที่สามารถพัฒนานะคะไปสู่เชิงพาณิชย์ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในส่วนของบานาน่าช็อกโก้นะคะแปรรูปเพิ่มมูลค่าให้กับกล้วยนะคะในส่วนของสุรากลั่นตะเคียนะคะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เราเอามา repackage นะคะแล้วก็สร้างมูลค่าสูงนะคะไข่ไก่เด็กเกษตรนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพวกพืชผักนะคะพืชผักปลอดสารพิษนะคะที่ปลูกโดยนักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์นะคะภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่า AB Veggie นะคะมีทั้งผักกวางตุ้งนะคะผักกระถางมีผักสลัดนี่สวยมากเลยนะคะ
อืม สวยสด สดสดเลยค่ะทุกคน
ค่ะ green oak นะคะผักคอสนะคะเยอะมากๆเลยซึ่งเป็นฝีมือนะคะการผลิตโดยนักศึกษาในคณะเกษตรศาสตร์ค่ะถ้าได้รับประทานก็มั่นใจถึงความปลอดภัยนะคะแล้วก็เป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้กับนักศึกษาในคณะเกษตรของเราด้วยนะคะ
ค่ะและนี่นะคะเราอยู่กับผักปลอดสารพิษนะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวดีกว่าค่ะ
ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์จำนานขวัญสกุลนะครับหลักสูตรธุรกิจเกษตรคณะเกษตรศาสตร์มตรศรีวิชัยครับผม
ค่ะ อยากรู้ว่าผักเนี่ยมันสวยมากเลยค่ะอาจารย์แล้วทีนี้มันแตกต่างกับในตลาดอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็จริงๆอันนี้เป็นกลุ่มทางเลือกของการผลิตนะครับซึ่งรูปแบบการผลิตเนี่ยก็คือเอาไปไว้ในกระถางโดยปกติเนี่ยในปัจจุบันผักที่เห็นเนี่ยเป็นผักสลัดครับเป็นกลุ่มผักสลัดเนาะก็จะมี green cos นะครับอันนี้ cos คาร่าสองตัวนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยครับอันนี้นี่ cos คาร่านะครับ ปกติเนี่ยก็จะปลูกแบบไฮโดรโปนิกหรือว่าปลูกในน้ำครับที่เราเห็นอยู่แต่ว่าอันนี้ก็คือลองให้นักศึกษาลองเปลี่ยนรูปแบบดูว่าถ้าเขาจะผลิตในรูปแบบผลิตในเมืองเนี่ยสามารถทำธุรกิจได้ไหมก็คือนำไปปลูกในกระถางโดยเอาดินผสมเนี่ยครับใส่ลงไปในกระถางแล้วก็เอาผักพวกนี้ปลูก ผลปรากฏว่าไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีเลยผักพวกนี้ก็จะเป็นผักอินทรีย์ได้ผักปลอดภัยได้ครับผมผักพวกนี้ครับเป็นผักอินทรีย์ผักปลอดสารพิษไม่มีการใช้สารเคมีเลยโดยปกติลักษณะพิเศษของผักกลุ่มสลัดเนี่ยครับเขาจะมียางเหนียวๆแล้วก็มีความขมในตัวของเขาอยู่ดังนั้นเนี่ยก็จะลดการใช้สารเคมีได้เพราะฉะนั้นผักที่เห็นเนี่ยครับสามารถชิมได้เลยสดๆนะครับชิมสดๆได้ไม่เป็นพิษอะไรนะครับ
อันนี้สามารถเอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างคะ
ก็ได้เกือบทุกอย่างเลยครับโดยเฉพาะพวกกลุ่มที่เป็นสลัดนะครับใช่ไหมกินกับน้ำสลัดหรือว่าสลัดโรอะไรประมาณนี้นี่เขาก็สนใจเยอะมากนะครับที่สั่งแล้วก็ผลงานทั้งหมดเนี่ยเป็นผลงานของนักศึกษาครับหลากหลายหลักสูตรในคณะเกษตรศาสตร์เลยเพราะว่าเขาจะต้องเรียนในวิชาระบบการผลิตเกษตรสมัยใหม่อาจารย์ก็คิดโปรเจกต์ขึ้นมาว่าจะทำยังไงนักศึกษาได้เรียนรู้เรื่องของระบบการผลิตเกษตรสมัยใหม่โดยเฉพาะด้านพืชนะครับ
ถ้าเกิดว่าอยากจะมาเรียนรู้การปลูกแบบนี้ต้องเรียนสาขาไหนคะอาจารย์
จริงๆสามารถเรียนได้ทุกสาขานะในคณะเกษตรศาสตร์ครับแต่ว่าถ้าเน้นเรื่องของธุรกิจเลยก็เน้นในหลักสูตรธุรกิจเกษตรเลยนะครับใช่ไหม
ต้องมาสาขานี้ ใช่ค่ะต้องมาสาขา
ครับหน้าตานักศึกษาก็ดีอาจารย์ก็หน้าตาดีนะครับ
ใช่เลยค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นผลผลิตนะคะ ใช่ไหมคะอาจารย์ที่สามารถรับประทานได้เลยนะคะ
ครับครับผม
จะเห็นได้ว่าใบทำไมมันใบใหญ่สวยมากเลยค่ะ
ครับผม อันนี้เราผลิตภายใต้ธุรกิจสร้างสรรค์เกษตรสร้างสุขนะครับก็คือเราปลูกบนแปลงยกพื้นนะครับ ซึ่งไม่ได้เหมือนกับปลูกในกระถางมีแปลงยกพื้นขึ้นมาระดับเอวแล้วก็นำวัสดุปลูกก็คือดินผสมเนี่ยครับใส่ลงไปแล้วก็ปลูกเราสามารถสั่งให้ผักในโตได้สั่งให้ผักเนี่ยอร่อยได้สั่งให้ผักในขาวอวบที่เราเห็นนี่ได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของนวัตกรรมที่อาจารย์ได้คิดค้นขึ้นมาร่วมกับนักศึกษาในหลักสูตรนะครับ
และอย่าลืมแวะมาเที่ยวบูธนี้กันนะคะ
ค่ะอย่าลืมมานะคะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามวัวนะคะ ก็เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์วิชัยศรีเผือกนะครับเป็นประธานหลักสูตรสาขาวิชาสัตวศาสตร์นะครับแล้วก็ดูแลนะครับงานฟาร์มโคเนื้อกระบือของคณะเกษตรศาสตร์ที่ทุ่งใหญ่นะครับ วันนี้เรามีการแข่งขันนะครับล้มโคนะครับประเภท นักศึกษาแล้วก็ประเภททั่วๆไปนะครับซึ่ง ในงานเกษตรแห่งชาตินะครับหรือว่าเกษตรแฟร์ทุ่งใหญ่นะครับเราจะจัดเป็นประจำทุกปีนะครับเพื่อเป็นกิจกรรมให้นักศึกษานะครับที่ เรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาสัตวศาสตร์นะครับหรือสัตวแพทย์หรือว่าสาขาอื่นก็แล้วแต่ที่มีความสนใจนะครับได้มีโอกาสนะครับได้มาร่วมแข่งขันนะครับซึ่ง กิจกรรมนี้นะครับการคล้องโคนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมพื้นฐานของนักศึกษาที่เรียนทางด้านสัตวศาสตร์หรือสัตวแพทย์นะครับที่ใช้ในการบังคับโคนะครับซึ่ง การบังคับโคครับพวกนี้ครับนะมันมีอะไรครับมันมีอันตรายอยู่นะครับถ้าเราไม่ฝึกฝนนะครับไม่มีวิธีการล้มโคที่ถูกต้องนะครับจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับดังนั้นนะครับนักศึกษาที่มาร่วมแข่งขันก็คือเป็นนักศึกษาที่ผ่านการอะไรครับฝึกผ่านการเรียนมาแล้วนะครับตรงนี้ครับครับผมตรงนี้นะครับ
แล้วเหมือนเกณฑ์การให้คะแนนเกณฑ์การดูว่ามันดีตรงไหนยังไงนี่ดูยังไงบ้างคะอาจารย์
คือ เราจะดูเรื่อง1เวลานะครับนะตรงนี้ผู้หญิงเราให้เวลา10นาทีผู้ชายเราให้เวลา8นาทีนะครับนะซึ่งในการคล้องก็คืออะไรครับ ต้องเชือกต้องอะไรครับคล้องเข้าที่คอนะครับหลังจากนั้นนะครับนะต้องล้มในท่าที่ถูกต้องนะครับไอ้ตรงนี้นะครับถ้าไม่ถูกต้องเราก็ไม่นับนะครับไอ้ตรงนี้นะครับตรงนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าอาจารย์บอกแล้วคืออะไรครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเราเน้นเป็นเรื่องหลักนะครับไอ้ตรงนี้แล้วก็ ถ้าเรา นะครับทำไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะเกิดอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงานได้นะครับตรงนี้เราจะเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นพิเศษครับผม ตรงนี้
ค่ะก็เป็นวิชาเรียนที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดสนใจนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศในงานกันดีกว่าค่ะ ไปดูเลยค่ะ
โอเคครับผมครับผมนะครับ
ค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนที่ลงไปแข่งเมื่อกี้กัน เป็นนักศึกษาสาขาไหนคะ
ผมเป็นนักศึกษาสาขาสัตวศาสตร์ครับอยู่ชั้นปีที่ 4 ครับ
จะจบแล้วใช่ไหมคะนี่
ใช่จะจบแล้วครับ
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆบ้างที่อยากจะมาเรียนอยากจะเท่เหมือนเมื่อกี้เลย
อ๋อผมก็อยากฝากถึงน้องๆที่สนใจที่จะเข้าศึกษานะครับสาขาสัตวศาสตร์ของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะครับผมอยากฝากน้องๆนะครับว่าสาขาสัตวศาสตร์เป็นอีกสาขาหนึ่งมีตัวเลือกที่มากเลยนะครับเพราะว่าการที่เราเรียนสัตวศาสตร์เราไม่มีวันตกงานแน่นอนครับหนึ่งเราไม่สามารถที่ว่าจะไปทำงานราชการได้เราก็สามารถทำงานส่วนตัวของเราได้นะครับไม่ว่าเราจะเป็น เปิดฟาร์มเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสุกรเลี้ยงโคนะครับหรือว่าเลี้ยงแพะอะไรนะครับเพราะว่าทุกสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์ปีกและก็โคและก็แพะนะครับและก็สุกรนะครับเราสามารถได้เรียนครบถ้วนหมดตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตทั้งการผสมพันธุ์และก็การรีดน้ำเชื้อและก็การฉีดยาทำวัคซีนต่างๆนะครับ
ได้รับความรู้แน่นขนาดนี้แล้วอย่าลืมมาเรียนสาขาสัตวศาสตร์นะคะ ค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่การฟาดแส้นะคะ ซึ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่ไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์เป็นคนแนะนำดีกว่าค่ะ
อ๋อแส้นี้นะครับนะจริงๆแล้วเป็นสำหรับใช้บังคับสัตว์นะครับนะเวลา เขาเรียกว่าคาวบอยนะครับเวลาเขาอะไรนะเลี้ยงฝูงบริษัทใหญ่ๆก็คือเขาจะขี่ม้าใช่ไหมครับตรงนี้ครับนะแล้วก็เวลาเขาไล่ต้อนเนี่ยก็จะมีเครื่องมือที่ใช้ในการไล่ต้อนอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าแส้ซึ่งนะครับแส้นี้ก็คือเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งคือช่วยในการต้อนสัตว์ให้บังคับสัตว์ไปในทางที่เราต้องการนะครับซึ่ง การใช้แส้ก็คืออะไรครับหนึ่ง เราเวลาเราฟาดแล้วทำให้เกิดเสียงก็คือทำให้มันตกใจใช่ไหมครับตรงนี้อันที่สองก็คือ เราใช้เป็นอะไรครับ เวลาสัตว์มันพยศพวกนี้ครับเราก็สามารถเลยครับตรงนี้ใช้ อะไรตีมันได้นะครับไอ้ตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็ เราก็รู้แล้วว่านะครับนะ ในวงการปศุสัตว์ก็คือเวลาเขาเลี้ยงสัตว์เยอะๆพวกนี้ครับนะมันก็ มีอะไรครับมีศัตรูทั้งอะไรครับทั้งศัตรูที่จะมาทำร้ายสัตว์หรือแม้แต่อะไรครับคนที่จะมาปล้นมาจี้มาชิงเอาสัตว์พวกนี้ครับนะอันนี้ก็คือ บางทีก็ใช้เป็นอาวุธได้นะครับตรงนี้แต่ว่าหลักๆก็คืออะไรครับใช้ต้อนสัตว์ใช้บังคับสัตว์นะครับตรงนี้ซึ่งนะครับ เวลา สัตวบาลหรือว่าพวกคาวบอยบางทีเขามาเจอกันพวกนี้ครับนะก็จะมีงานรื่นเริงงานประจำพวกนี้ครับก็จะใช้พวกนี้เอาการละเล่นพวกนี้ครับมาประยุกต์ใช้เช่น ฟาดแส้ให้เกิดเสียงดังหรือว่าอะไรครับฟาดแส้ทำลายเป้าหมายพวกนี้ครับนะก็คือเป็นการละเล่นของคาวบอยนะครับตัวนี้นะครับก็อันนี้ก็คือที่มาที่ไปนะครับตรงนี้ครับผม นะครับ
แล้วเหมือนกติกาในการตัดสินนี่คือยังไงคะอาจารย์
ตั้งเวลาไว้นะครับก็คือ สมมุตินะที่เราตั้งเวลาคือ1 นาทีใครฟาดได้เสียงดังฟังชัด ก็คือ เราจะนับว่า1 นาที คนไหนฟาดได้กี่ครั้งแล้วก็นับเฉพาะ ครั้งที่มันเสียงดังฟังชัดนะตรงนี้ครับแต่ถ้าแส้หนังแป๊ะแป๊ะไม่เสียงดังฟังชัดก็คือไม่นับตรงนี้ครับผม
สูงสุดนี่ในการทำลายสถิตินี่คือครั้งหนึ่งฟาดครั้งหนึ่งจำนวนมากเท่าไหร่คะอาจารย์
อ๋อแล้วแต่ครับผมผู้หญิงผู้ชายไม่เท่ากันก็คือ
อ๋อไม่เท่ากันนะคะทุกคน
ผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่จะได้น้อยกว่าผู้ชายเพราะว่าความแข็งแรงอะไรสู้ผู้ชายไม่ได้นะครับแล้วก็อย่างนี้ก็คือขึ้นอยู่กับการซ้อมนะครับเพราะว่าถ้าฟาดไม่เป็นนะก็คือมันอันตรายนะจะทำให้คนฟาดเนี่ยโดนอะไรนะโดนแส้ไปด้วยนะครับแต่ว่าต้องฝึกนะครับ
ต้องฝึกก่อนนะคะทุกคนก่อนที่เราจะมาฟาดแส้นะคะ
ครับผม ครับใช่ครับอันตรายนะครับตรงนี้
ถ้าอยากฝึกนะคะต้องมาเรียนสาขาสัตวศาสตร์เลยนะคะทุกคน
ได้ครับยินดีต้อนรับครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับเครื่องหอมๆนะคะข้างหลังนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์รัตนาอุ่นจันทร์ค่ะ เป็นอาจารย์สาขา เกษตรประยุกต์ค่ะ คณะเกษตรศาสตร์มทรศรีวิชัยค่ะ
ค่ะวันนี้บูธของอาจารย์มีอะไรมาโชว์บ้างคะ
วันนี้บูธของอาจารย์นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องแกงค่ะ อาจารย์จะทำยกระดับเครื่องแกงเมืองนครค่ะ เพื่อที่จะให้รู้จักกันแพร่หลาย ซึ่งในส่วนของตัวโครงการค่ะ อาจารย์จะพัฒนาตั้งแต่วัตถุดิบเครื่องแกงค่ะทำยังไงให้วัตถุดิบเครื่องแกงเนี้ยค่ะ อยู่ในเขาเรียกว่าคุณภาพที่ปลอดภัย แล้วก็ เกษตรกรก็สามารถซื้อไปใช้แล้วก็รู้สึกสบายใจกับเครื่องแกงที่เราผลิตอะไรเงี้ยค่ะ ในส่วนของกลางน้ำเราก็จะพัฒนาให้ กระบวนการผลิตมีคุณภาพ แล้วก็เพื่อที่จะส่งต่อไปยังปลายน้ำค่ะ ไปยังตลาดเพื่อที่จะดูว่าผู้บริโภคค่ะต้องการเครื่องแกงแบบไหน แล้วก็เราก็สามารถผลิตให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคได้ค่ะ
ถือว่าเป็นการสนับสนุน เกษตรกรเลยโดยตรงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเหมือนในส่วนของวัตถุดิบเครื่องแกงค่ะ เราก็จะ ใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่น แล้วก็ เอาวัตถุดิบที่มีคุณภาพ แล้วก็ได้มาตรฐานหรือว่าอยู่ในระดับที่ปลอดภัยค่ะ
ก็นะคะ ถือว่าเป็นบูธที่ ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ทุกคนก็ อย่าลืมมาแวะบูธนี้กันนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บูธนะคะ ปูนะคะ เราเห็นปูตัวใหญ่มากเลยนะคะ เป็นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับอาจารย์นะคะ ให้อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์นิออน จิรพงศธรกุลค่ะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิทยาศาสตร์การเกษตรค่ะ อยู่ทางด้านการประมงและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะสำหรับบูธวันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้เป็นปูทะเลค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมี 4 สปีชีส์หรือ 4 ชนิด แต่ว่าที่เราเลี้ยงได้แล้วก็ให้ผลตอบแทนที่ดีเนี่ยจะเป็นปูขาวค่ะ โดยที่ทางคณะของเรานะคะ ลงไปส่งเสริมให้พี่ๆเกษตรกรที่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราเนี่ย ปรับเปลี่ยนจากนากุ้งทิ้งร้างมาใช้ประโยชน์ให้เป็นฟาร์มปูบ่อปูของเราอะค่ะ โดยที่เราจะสามารถสร้างนวัตกรรมเพื่อปรับเปลี่ยนตั้งแต่พื้นเลน พื้นน้ำที่มันไม่มีคุณภาพเนี่ยให้มันกลับมามีคุณภาพเหมาะสมสำหรับการเลี้ยงปูได้ ค่ะ โดยที่พี่ๆเขาอะค่ะ อันด้านนี้นะคะจะเป็นพี่ๆของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้เลี้ยงปูขาวปลอดภัยลุ่มน้ำปากพนังค่ะ ที่เป็นผู้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีทั้งหมด โดยตอนนี้มันก็มีการก้าวข้ามการแค่เลี้ยงอย่างเดียวละ เราขยายไปจนถึงการพักปู การที่จะทำตลาด การทำแปรรูปหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูข้างหลังนิดนึง
ได้ค่ะ อันนี้ก่อนไปนี่ค่ะ ปูที่เมื่อกี้น้องเขาบอกนะคะ จริง ๆ ปูที่เราเลี้ยงกันจะเป็นปูขาว คล้ายกันมาก แต่ที่เราเรียกรวมๆก็คือปูดำทั้งหมด ถ้ามองลักษณะจริง ๆ จะมีความแตกต่างกันนะคะ ถ้าเลี้ยงแล้วคุ้มทุนที่สุดจะต้องเป็นปูขาว ค่ะ แล้วเราก็มาดูนะคะว่าระบบการเลี้ยงเนาะ จริง ๆ ทั้งหมดอะค่ะที่เลี้ยงเราก็จะคุ้มทุนทั้งหมดจะเป็นระบบการเลี้ยงในบ่อดิน แต่ว่าที่เอามาโชว์วันนี้จะเป็นนวัตกรรมการจัดการสินค้าได้ ก็จะมีจริง ๆ มันเป็นคอนโดทั้งหมดนั่นแหละ แต่ว่าเราสามารถสร้างเป็นคอนโดเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ ด้านนี้จะเป็นคอนโดเพื่อพักปูรอจำหน่ายนะคะ นี่ค่ะ ในระบบอันนี้ก็จะใช้แค่ปั๊มหนึ่งตัวที่จะสูบน้ำวน เห็นไหมคะด้านใน
เห็นปูไหมคะทุกคนตัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่เดี๋ยวอาจารย์จะเอาปูออกมานะคะ
นี่ค่ะ
ใช่ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
ปูก็คือปูยังค่อนข้างดุค่ะ
ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะมาเรียนรู้แบบนี้ต้องสาขาไหนคะอาจารย์
สาขาเทคโนโลยีเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะ อย่าลืมนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
และอย่าลืมมาเรียนสาขานี้กันนะคะ
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะบ๊ายบายค่ะ
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่บูธที่คนคึกคักมากเลยนะคะ ตอนนี้แล้วก็กลิ่นหอมคือแบบเต็มจมูกแล้วค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาพบกับอาจารย์ให้อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมคิดใจเพชรนะครับนะก็เป็น จริงๆก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาสัตวศาสตร์นะครับแต่ว่าก็ไปทำหน้าที่บริหารเป็นรองอธิการประจำวิทยาเขตนครศรีธรรมราชครับ
วันนี้บูธของอาจารย์โชว์อะไรคะทำไมเขาต้องแย่งกันเยอะจัง
วันนี้เราสไตล์ก็เรียกตามสไตล์ก็คือโคหนุ่มเนื้อนุ่มนะโคศรีวิชัยนะครับก็เป็นการ เอาก็เรียกว่าเอาโคขุนนะครับนะโคขุนซึ่งเขาปรับปรุงพันธุ์มานะให้มีสายเลือดยุโรปมากกว่า 50% นะครับฉะนั้นมันทำให้โคขุนแล้วทำให้ เนื้อมันอร่อยนะครับนะมีไขมันแทรกไม่มากนะครับแต่เนื้อนุ่มนะครับนะเหมือนที่เราเห็นนะครับทุกคนก็ชอบกันอยู่นะตอนนี้ก็พยายามที่จะ ไปคุยกับชาวบ้านนะครับว่านะแทนที่เราจะกินเนื้อไขมันแทรกเรามากินเนื้อนุ่มเพื่อสุขภาพดีกว่านะครับเพราะว่าสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
อันนี้ถ้าเกิดคนไม่ชอบทานเนื้อนะคะ ก็หนูว่าน่าจะกินได้นะ เพราะว่ามันไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่ครับ นะก็คือเนื้อพวกนี้เขาก็เรียกว่าเนื้อเป็นเนื้อที่ได้มาจากวัวที่นะหรือโคที่เลี้ยงโดยใช้นี่เขาตัวนี้เขาใช้หญ้าสดเลี้ยงนะครับจากนั้น
ก็
เนื้อมันจะมีกลิ่นหอมพิเศษนะครับไม่คาวเหมือนกับที่เขาใช้อาหารข้นเยอะๆเพื่อที่จะขุนให้มันโตเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการเลี้ยงตัวหนึ่งนะผมว่าอย่างนี้นะครับ
แล้วอย่าลืมมาแวะบูธนี้กันนะคะ
ครับทีนี้ดูนี้เรามีนะเรามีชาบูนะโคขุนชาบูนะครับเรามี แกงคั่วนะหรือแกงงัวนะครับนะจากเนื้อโคขุนนุ่มอร่อยนะครับได้รสชาติเหมือนกับอาหารปากใต้ที่พวกเราเคยชอบกันนะครับ เด้อ
อยากรู้อาจารย์พาไปชิมหน่อยดีกว่า
ได้ครับมาเลยครับมาเลยนะตัวนี้ก็คือตัวที่ผมบอกก็คือมันเป็นลักษณะของการเอาเนื้อโคขุนมาแปรรูปเป็นอาหารอัตลักษณ์ของปากใต้นะครับเป็นแกงคั่วนะครับนะแต่ผมใช้คำว่าแกงงัวนะครับนะคนใต้เรียกวัวว่างัวนะไม่ใช่โคนะครับนะฉะนั้นเราก็เลยใช้ ก็เรียก ตามสไตล์แบบใต้ๆบ้านเรานะครับฉะนั้น ตัวนี้นะครับผมก็พาไปโชว์ที่กรุงเทพนะที่งานบชนะครับปรากฏว่าทุกคนก็ชอบมากนะครับนะหนึ่งไม่เผ็ดมากนะแต่ด้วย ด้วยความอร่อยของอาหารใต้ที่มีเครื่องเทศนะครับนะก็เป็นที่นิยมพอสมควรนะครับแต่ว่าต้องกินกับข้าวถึงจะอร่อยนะแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อที่พวกเรานะครับนะทีมงานของ
กำลังทำอยู่เลยค่ะทุกคน
คณะอุตสาหกรรมเกษตรได้มาสาธิตวันนี้ก็เป็นซูชินะครับนะเป็นชาบูน่าจะหมดแล้วนะครับนะอ๋อชาบูอยู่ทางโน้นนะครับนะให้ Lady First นะครับ
ลองชิมดูเลยค่ะว่ามันจะนุ่มเหมือนที่อาจารย์บอกจริงหรือเปล่า
นะถ้าอร่อยยังไงเดี๋ยวต้องถ้าอร่อยเป็นเพื่อก็ต้องบอกน้องก่อนนะ พอน้องก็ไม่กินเนื้อเพื่อก็จะได้กินเนื้อ นะครับ
<laughs>
นะเพื่อน้องก็จะได้เปลี่ยนใจมากินเนื้อกับพวกเราด้วยนะครับ
กินไปแล้วคำหนึ่ง ดูจากสีหน้านะคะทุกคนน่าจะอร่อยใช่ไหม
อร่อยไหม เนื้อนุ่มไหม
ดีค่ะ
โอเคสรุปแล้วทุกคนบอกว่าอร่อยครับน้องนะครับ
ทุกคนบอกว่าอร่อยนะคะแล้วก็อย่าลืมมาแวะบูธนี้กันนะคะทุกคน